ประเภทอีกแล้วลูก แม่จะออกประเภทแล้วนะ5-6ประเภทนั่นนะลูก
นี่เลย
แม่จะไม่ไหวแล้ว
นี่เลยยอมยังมาไม่ถึง
อันนี้ทอดยังไงลูกจ๋าของใครเนี่ย
โท รมากลัวไม่ทันนั่นน่ะนี่ของเขา
ของใครคะเนี่ย
ได้แล้วจ้ะ หิ้วเต็มเลยกลับรถ เราไปซื้อหมูทอดแม่ตุ้มนะคะ มาทานนะคะ อันนี้จะเป็นหมูพวงนะคะนี่ กล่องนี้นะคะ จะเป็นหมูพวงนะคะ3พวงนะคะ พวงละ40เนาะ ส่วนกล่องนี้นะคะ จะเป็น แหนมหมูนะคะแหนมหมู ถุงมัดจุกนะคะ มัดละ50 บาทค่ะ ก็ทอดให้สดๆนะคะ ตามวิดีโอเลยนะคะ ข้าวเหนียวเขาแบบนุ่มมากนะคะข้าวเหนียวห่อละ10 บาท นุ่มมาก วันนี้นะคะ Ivy ก็ไปซื้อมานะคะ ทานที่บ้านนะคะข้าวเหนียวยังนุ่มอยู่เลยเนาะ นุ่มๆร้อนๆเนาะ แล้วเราจะกินกับ อะไรนะหมูแหนมแหนมเนื้อหมู ตามด้วยพริก กระเทียม อร่อยถึงใจนะ จะบอกว่าร้านนี้มีมานานแล้วแหละ เพื่อนก็บอกว่าอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่เคยไปกินเนาะวันนี้มีโอกาสเนาะก็เลยไปซื้อมาแล้วก็ ทำรีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ต่อไปเดี๋ยวจะชิมหมูพวงนะ ดูสิ หมูพวงนะชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ1พวงก็จะมีประมาณ4เส้น ตกชิ้นละ10 บาท ทุกวันนะคะ จะมีบัตรคิวนะให้เราไปรับบัตรคิวที่นั่น แต่ทีเนี้ยว่า วันนี้เราไปแบบคนน้อยอะ เราไปประมาณ 8:30อะ คนน้อยๆอยู่เนาะ แล้วก็ ไม่ต้องใช้บัตรคิวก็ได้ซื้อเลย หมูพวงก็คือหมูแดดเดียวอะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ ร้อนๆนุ่มๆอร่อย ถ้านั่งกินที่ร้านก็จะแบบว่าได้อีกอารมณ์เนี่ยกินร้อนๆอะไรเงี้ย ตอนนี้กลับมาบ้านเราก็ยังร้อนอยู่เนาะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ๆ รสชาติดีนะกลมกล่อมเนาะ ถือว่าไม่แพงนะสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้ แหนมก็ไม่เปรี้ยวมาก กินรสชาติมันดี เขาก็มีให้แบบว่า ซื้อกลับมาทอดเองที่บ้านได้ด้วยนะ แต่เราให้เขาทอดให้เลย ถ้าเพื่อนๆนะอยากทานนะคะ ก็ไปที่ โพธิสารซอย 4นะคะ ชื่อร้านแม่ตุ้มเนาะ ก็จะเป็น รถเข็น แล้วก็มีเพิงอยู่นะคะ เข้าไปในซอยจะอยู่ซ้ายมือนะ จะหยุดวัน พฤหัสกับวันศุกร์นะ 2 วัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ไอวี่ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ จะไปกินหมูให้อร่อยก่อนเนาะ บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ